เรียบร้อยครับ หน่อยเป็นเสียงหน่อย เต็มคอเลย เต็มคอเลยครับ ครับนกเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับครับ ครับนกเสียงหน่อย เอาเด้อ ครับ ลาย ลายไงครับ เล็บขาวครับ เป็นนกเล็บขาวครับ เล็บขาว เล็บขาว นี่ครับสองเล็บ เล็บขวาสองเล็บขาวครับนิ้วกลางกับนิ้วก้อยเห็นไหมครับ เสียงหน่อยครับ ต้องใส่ลำโพงครับลำโพงซอยครับบักเต็งหนึ่งมานี่ ลุ่มลุ่มแบบแห้งครับ นี่ครับข้ามกับ ตายอยู่ ให้นกเล็บขาวครับมานี่ ครับเล็บแก้วเล็บ ครับ ลายมา ลายงามอยู่ครับ ลายสนับปีกะที ใหญ่ ผมใหญ่ครับ ถือว่าใส่ได้ครับนี่ครับใส่นกเล็บขาวมากครับมานี่ ครับ มันกับปีก ปีกนกทายขนอยู่นกปลาทายขนอยู่ ไอ้เต็งหนึ่งลองมึงกันเต็งหนึ่ง เอาวงลูก จอมผู้ครับ ครับมันนี้มากับลมครับ มากับลมครับมันนี้ครับ เต็งหนึ่งเขา นี่ครับเลยนกเล็บขาวนะครับ อ่าเล็บหลังกับขาวครับโอ้ เล็บหลังเกือบขาววัดเสนียวเลย ข้างทั้งขวานี่ นี่ครับนิ้วก้อยก็เล็บขาวคือกัน ขาวสามนิ้วครับเอา เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ครับ คลิปหน้าคลิปในพอไหมครับวันนี้ล่มครับเอาลำโพงซอย ผลครับลำโพงหอยผลลำโพงรีโมทผล นะครับใส่สูตรไหมขันล่มๆก็เอาลำโพงซอยเอาครับ นะครับ สวัสดีครับคลิปหน้าคลิปในพอไหมนะครับเด้อวันนี้มันพงอะไรแต้มหนึ่งครับ